พระอานนท์กล่าวธรรมีกถา 224 ครั้งนั้นพระอานนท์ได้เข้าไปหาสันทกะปริพาชกถึงที่อยู่ สันทกะปริพาชกกล่าวเชื้อเชิญว่า ท่านพระอานนท์ ขอเชิญท่านพระอานนท์เข้ามาเถิด ขอต้อนรับนานๆ ท่านพระอานนท์มีเวลามาที่นี้ ขอเชิญท่านพระอานนท์จงนั่งเถิด อาสนะนี้ปูลาดไว้แล้วขอรับ ท่านพระอานนท์จึงนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แล้ว แม้สันทกะปริพาชกก็เลือกนั่งณที่สมควร ที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า ท่านพระอานนท์ได้ถามสันทกะปริพาชกว่า สันทกะ บัดนี้ท่านทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่ท่านทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ ท่านพระอานนท์ เรื่องที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันในเวลานี้ ของดไว้ก่อน เรื่องนั้นท่านพระอานนท์จะฟังได้ในภายหลังโดยไม่ยาก ดีละขอท่านพระอานนท์จงแสดงธรรมิกถา ในลัทธิอาจารย์ของตนให้แจ่มแจ้งเถิด ถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว สันทกะปริพาชกรับคำแล้ว ท่านพระอานนท์ได้กล่าวว่า สันทกะ ลัทธิอันไม่ใช่การประพฤติพรหมจรรย์สี่ลัทธินี้ และพรหมจรรย์ที่ไม่น่าไว้ใจทั้งสี่ประการ ที่วิญญูชนไม่พึงประพฤติเลย ถึงเมื่ออยู่ก็ทำกุศลธรรมที่ถูกต้องให้สำเร็จไม่ได้ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว สันทกะปริพาชกถามว่า ท่านพระอานนท์ลัทธิอันไม่ใช่การประพฤติพรหมจรรย์สี่ลัทธิ ที่วิญญูชนไม่พึงอยู่ประพฤติเลย ถึงเมื่ออยู่ก็ทำกุศลธรรมที่ถูกต้องให้สำเร็จไม่ได้ ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้แล้วนั้น เป็นอย่างไร